ผมจะให้เพื่อนๆดูกล้วยอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับกล้วยสายพันธุ์นี้คือลูกน้องใหญ่ต้นก็ใหญ่นะครับ สูงมากๆเพื่อนๆดูต้นนะครับ เมื่อเทียบกับสายพันธุ์อื่นคือสายพันธุ์นี้คือจะต้นใหญ่มากๆนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเครือน้องนะครับ มันยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับเพื่อนๆไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมว่าน่าจะเกิน10หวีนะครับมันใหญ่จริงๆนะครับเพื่อนๆมันยิ่งใหญ่มากๆนะครับ เมื่อเทียบกับกล้วยสายพันธุ์อื่นแต่ว่ารสชาติ อันนี้ผมยังไม่ได้ชิมนะครับผมตอบเพื่อนๆไม่ได้ เดี๋ยวให้น้องสุกนะครับผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆชมว่ากล้วยสายพันธุ์นี้ รสชาติเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เต็มเลยนะฮะ ให้ชมอีกรอบนึงนะครับใกล้ๆครับอันนี้ใกล้ๆไม่ได้ซูมนะครับขยับกล้องเข้าไปใกล้ๆนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวตอนที่น้อง ลูกโตมากกว่านี้จะมาอัปเดตนะอันนี้คือกล้วยหอมจอมพลไซส์ใหญ่นะครับโอ้เพื่อนๆครับตอนนี้ฝนมาแล้วนะครับอัดคลิปนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งแล้วนะครับฝนแรงมากๆเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในดงกล้วยเลยนะฮะ นี่นะครับอันนี้คือกล้วยหอมจอมพลครับเพื่อนๆลูกสวยๆนะครับมีออก3เครือนะครับเดี๋ยวผมอยากให้เพื่อนชมทั้ง3เครือเลยนะครับเดี๋ยวอันนี้เครือแรกนะครับ อันนี้เครือที่2เห็นไหมครับข้อดีของหอมจอมพลคือต้นน้องจะไม่สูงมากนะครับเพื่อนๆดูลูกมันนะครับ สวยๆเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะนี่แล้วก็อีกเครือหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยว อีกเครือหนึ่งนะครับนี่ครับลูกน้อง <laughs> อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับผมก็คือ อีกไม่นานนะครับน้องก็น่าจะแก่ละแล้วก็เดี๋ยว คุณพ่อแม่มาดูบ่อยๆนะครับเพราะว่าท่านก็อยากชิมเพราะว่าท่านชอบนะครับสายพันธุ์นี้นะครับเดี๋ยวไม่นานนะครับอันนี้ส่วนหน่อน้องก็ ผมขุดไปแล้วนะฮะแต่เหลืออีกกอนะฮะเดี๋ยวยังไม่ได้ขุดเดี๋ยวว่าจะขุดออกไปปลูกอีกแปลงหนึ่งนะครับปลูกไว้ประมาณสัก10กอนะฮะ ได้กินนะครับได้กินตลอดแล้วก็โอเคประทับใจนะครับ อันนี้คือกล้วยน้ำว้า ดำนะครับ ปลูกไว้2กอนะครับขยายมาจากต้นเดิมนะครับ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับสำหรับผมนะครับคนอื่นอาจจะชอบก็ได้สำหรับผมคือผมไม่ชอบเพราะว่าน้องหวาน ตอนถ้าสุกมาน้องหวานเกินไปสำหรับผมนะครับผม ถ้ากล้วยมันหวานผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ อันนี้คือไซส์บิ๊กบึ้มออกมาเลยนะครับเห็นไหมครับ ไซส์ใหญ่จริงๆครับอีกไม่นานนะฮะ เราจะได้มาชิมกอนี้นะครับอันนี้คือหน่อน้องอลังการมากนะครับ จะขุดออกไปปลูกที่อื่นก็ไม่ไหวแล้วครับกินแค่2นี้ก็ไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าน้องหวานเกิน อันนี้เก็บปลูกให้น้องโตตรงนี้แหละครับ อีกไม่นานเราค่อยมาว่ากันเอาขี้วัวมาใส่ก็ให้น้องออกเครือตรงนี้เลย ได้กินแน่นอนแต่ถ้าน้อง ขึ้นโคนเราค่อยว่ากันใหม่นะครับ รอชิมนะครับเพื่อนๆ ของอะไร อันนี้คือกล้วย ทองขี้แมวหาดใหญ่เนี่ยครับเพื่อนๆน้องจะเครือใหญ่มากๆเลยนะครับ อันนี้คือทองขี้แมวหาดใหญ่ นี่นะครับ อันนี้หน่อน้องเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ เป็นกล้วยที่สายพันธุ์ออกหน่อเยอะจริงๆนะครับเมื่อเทียบกับ หอมจำปานะครับหอมจำปาหน่อเล็กนิดเดียวน้อยมากนะครับแต่ว่าทองขี้แมวหาดใหญ่นะครับผมปลูกไว้2กอนะครับ เพื่อนๆดูนะครับอันนี้ก็อีกเครือหนึ่งนะครับออกไม่สูงนะครับนี่ เต็มเลยนะครับ แต่หน่อไม่ค่อยมีครับหน่อเนี่ยนิดเดียวครับ ให้ชมบรรยากาศของทองขี้แมวหาดใหญ่อีกรอบนึงนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูกล้วยไม้ชอนะครับอีกกล้วยสายพันธุ์หนึ่งนะครับเป็น ยังไม่ได้ชิมนะครับกล้วยนี้ก็คือน้องเพิ่งแทงปลีมาครับเพื่อนๆครับใหญ่มากๆนะครับ อันนี้ผมปลูกทิ้งไว้มีหน่อด้วยนะครับก็ประมาณเหลือ4หน่อนะครับเดี๋ยวผมจะออกปลูกทั้งหมดนะครับ อันนี้คือผมขุดไม้ชอผมขุดมาแล้ว2หน่อนะครับเพื่อนๆอันนี้คือหน่อใหญ่ ยังเหลืออีก4ผมจะไปปลูกอีกแปลงหนึ่งนะครับกำลังเตรียม ยังไม่มีแรงไป ขุดที่ปลูกนะครับเดี๋ยวถ้าขุดที่ปลูกเสร็จแล้วก็จะมาขุดเอาหน่อน้องไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันอันนี้คือกล้วยหอมจำปานะครับซึ่งเป็นกล้วยที่ผมชอบที่สุดนะครับผมปลูกไว้ แค่ต้นเดียวนะครับเพื่อนๆแต่ตอนนี้ผมขยายไปเป็น5กอแล้วนะครับ เพื่อนๆดูนะครับลูกน้องใหญ่ใหญ่เป็นพิเศษนะครับอันนี้คือเป็นลูกที่โตต้นที่โตในหน้าฝนนะครับผมก็เอาขี้วัวมาใส่ประมาณครึ่งกระสอบนะครับแล้วที่สำคัญไม่ได้ออกเครือเดียวนะครับเพื่อนๆผมเหลือไว้2ผมเหลือไว้2ต้นใช่ไหมครับ อีครับเพื่อนๆนี่ครับเห็นไหมครับไซส์ big ไซส์ big big เลยครับ เดี๋ยวผมต้องหาไม้มาค้ำเลยครับเพื่อนๆดูกลัวหักมากเลยดูจากสภาพแล้วนะครับเพื่อนๆดู <laughs> อันนี้อีกไม่นานถ้าไม่ค้ำหักแน่นอนนะครับผมดูจากสภาพแล้วนี่นะครับเพื่อนๆอันนี้ให้ดูแบบทุกมุมนะครับ กล้วยหอมจำปาครับ นี่ลูกน้องสวยจริงๆครับทรงผลนี่สวยเมื่อเทียบกับกล้วย อีกหลายสายพันธุ์ที่ผมปลูกไว้นะครับ อันนี้คือกล้วยไข่มาเลยนะครับ ไซส์ใหญ่นะครับอันนี้คือแบบที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ อันนี้คือน้องแก่แบบเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่าเรายังไม่ตัดเพราะว่า กินไม่ไหวนะครับเพราะว่าตอนนี้กล้วยที่ตัดไปอีกจากอีกแปลงหนึ่งนะครับยังห้อยเต็มบ้านเลยครับกินไม่หมดครับ ซึ่งเครือนี้ผมจะให้น้องสุกคาติดต้นไปเลยนะครับแล้วก็ค่อยในอนาคต ถ้ามันสุกมีสักลูก2ลูกแล้วนะครับผมก็จะมาตัดเอาไปห้อยไว้ที่บ้านนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมกล้วยร้อยหวีนะครับอันนี้เครือน้องนานได้ประมาณ1เดือนกว่าแล้วนะครับแต่น้องยังไม่ร่วงนะครับแล้วอันนี้ก็คือน้องที่มาใหม่นะครับเห็นไหมครับ อันนี้ผมปลูกใกล้กันเลยนะกอเดียวกันนะครับเหลือไว้แค่2กอนะครับผมขุดออกไปปลูกไว้อีกแปลงหนึ่งแล้วนะครับ เอาไว้ประดับนะครับน้องจะกินไม่ได้แต่ว่าความสวยแล้วก็ ดอกตรงนี้นะครับมันอยู่นานมากนะครับผมจำได้ว่าเกือบ2เดือนเลยนะครับเพราะเดือนอันนี้คือมาอันนี้คือเดือนกว่าแล้วนะครับเพื่อนๆอยู่สภาพนะครับยังสวยเลยนะครับเพื่อนๆยังไม่เหี่ยวนะครับยังไม่ร่วงเลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะขยายไปปลูกไว้แปลงตรงทางเข้าหน้าสวนอีกแปลงหนึ่งนะครับเอาไว้ให้เพื่อนๆที่เดินผ่านมา ชมสวนได้นะครับโชว์สวนครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวชมโซนใหม่นะครับนี่นะครับเพื่อนๆอันนี้กล้วย หอมเตี้ยเครือที่1นะครับซึ่งเป็นกล้วยหอมเตี้ยที่เครือ ถือว่าใหญ่มากๆเพื่อนๆดูลูกนะครับ ลูกก็คือเท่ากับกล้วยหอมทองเลยนะครับลูกใหญ่มากๆเลยนะครับแต่ข้อดีของน้องคือต้นเตี้ยนะครับแต่ว่าผมก็ต้องค้ำเผื่อไว้ก่อนครับเพราะว่าน้อง ลูกใหญ่จริงๆครับแล้วก็จำนวนหวีก็เยอะนะครับผม มาดูเครือต่อไปนะครับนี่ครับผมอันนี้ต้นเล็กนิดนึงนะครับต้นเล็กแต่ว่าคุณภาพลูกนะครับเพื่อนๆดูนะครับลูกใหญ่มากๆเลยนะครับอันนี้คือน้องผัดน่าจะใกล้จะแก่แล้วนะครับดังนั้นคือ ลูกน้องจะใหญ่มากๆครับอันนี้คืออันนี้น้องเพิ่ง ไม่นานนะครับน้องยังไม่ได้แก่ยังไม่แก่มากนะครับเพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับผม อันนี้ รออีกประมาณสักเกือบ1เดือนนะครับลูกจะใหญ่เท่ากับเครือแรกเมื่อกี้นะครับก็คือ ไซส์บิ๊กบึ้มมากนะครับ อันนี้คือ ถ้าสุกนะครับผมกินแค่ลูก2ลูกก็อิ่มแล้ว2ลูกก็คือ ไม่ไหวแล้วครับผมมันสำหรับผมนะครับ มันคือรสชาติมันเหมือนกล้วยหอมเลยแล้วก็มันหวานผมไม่ค่อยชอบกินอะไรหวานๆนะครับ ก็เลยปลูกไว้นะครับ พ่อแม่ก็ให้กิน ไม่ให้กินเยอะนะครับกินวันละลูกพอ ดังนั้นคือเราก็ใช้วิธีแบบว่าเก็บใส่ถุงนะครับแล้วก็แพ็คผมก็แพ็คใส่ถุงใส่ช่องฟรีซไว้นะครับแล้วก็มาไปปั่นกินกับพวกโปรตีนนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆอันนี้ก็อีกเครือหนึ่งนะครับเครือนี้ใหญ่เกินนะฮะ อันนี้ก็ใกล้แก่แล้วนะครับอันนี้ผมขุดหน่อน้องออกนะครับเพื่อนๆจะเห็นไหมครับ ขุดหน่อไปปลูกครับเดี๋ยวขยายออกอีกนะครับปลูกไว้10กอปลูกไว้10กอไม่พอครับจะปลูกไว้อีกครับเพราะว่าตอนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมานะครับมันไม่มีกล้วยให้ฝากทั้งปีนะครับก็เลย จะปลูกเพิ่มเป็น20นะครับมีอีกเครือหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่ เครือหนึ่งอันนี้ผมก็ค้ำมันนะครับ การค้ำของผมก็จะเป็นการค้ำแบบเสาต้นเดียวนะครับ มันจะเอียงๆหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ล้มครับผมแล้วก็ผมมีเชือกตรึงไว้ด้วยนะครับ นี่ รับรองครับเพื่อนๆได้กินแน่นอนครับ เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆรอบนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาขุดหน่อกล้วยหอมทองเตี้ยนะครับไปปลูกนะครับผมจะขยายเพิ่มเป็น10อีก10กอนะครับก็รวมแล้วก็ประมาณ20นะครับเป็นกลายเป็น20กอนะครับเพื่อให้มีปริมาณกล้วยเพียงพอที่จะไปฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ เพื่อนๆดูเลยครับผมขุดเรียบร้อยแล้วครับเมื่อคืนผมออกมาขุดตอนกลางคืนนะครับเพราะว่ากลางวันไม่ไหวนะครับผมนี่นะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมขุดมาแล้วนะครับผมขุดไว้ก็ประมาณ นับดูก็อันนี้นี่ก็ใช่นะครับเพื่อนๆขุดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ จะเอาหน่อกล้วยทั้งหมดนะครับ ไปปลูกอีกแปลงหนึ่งนะครับ เพราะแปลงนี้มันพื้นที่แค่1ไร่นะครับ ไม่มีพื้นที่ปลูกเลยครับ เต็มพื้นที่แล้วครับ ก็เลยจะเอาไปปลูกอีกแปลงหนึ่งนะครับ ปลูกทิ้งไว้ครับ แล้วปีหน้าหน้าฝนมาครับ ผมก็จะมีกล้วยให้กินเยอะแยะเลยครับผมหน้าแล้งก็ปล่อยน้องไว้เลยครับ น้องปลูกดูแลง่ายครับ น้องไม่ตายแต่ว่าน้องขี้เหร่เฉยๆครับ ก็คือจะไม่ลูกก็คือลูกแบบหวีสองหวีครับผมเพราะว่ามันไม่มีน้ำรดนะครับแต่ว่าบ้านผมระบบน้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นั่นคือหน้าแล้งเราจะปล่อยแต่ว่าหน้าฝนปุ๊บนี่ รับรองครับ ยิ่งใหญ่เหมือนที่เพื่อนๆเห็นจากคลิปก่อนหน้านี้ครับ เจอกันใหม่นะครับ อันนี้คือหน่อกล้วยที่ผมขุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะเอาไปขยายไปปลูกไว้อีกแปลงหนึ่งนะครับ เอาไว้ปลูกไว้กินนะครับ แปลงนี้ปลูกไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันเต็มพื้นที่แล้วนะครับ1ไร่ อีกแปลงหนึ่งก็คือประมาณ1ไร่กับอีกประมาณ1งานนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหน่อกล้วยไปปลูกทิ้งไว้นะครับ นี่นะครับปลูกไว้เป็นพี่เลี้ยงครับ กว่าต้นไม้ประดับเราจะโตนะครับ ปลูกทิ้งไว้ก่อนนี่นะครับ อันนี้คือเน้นๆเลยนะครับ ก็จะมี มันจะมีกล้วยหอม หอมทองเตี้ยนะครับ แล้วก็กล้วย ร้อยหวีนะครับ แล้วก็มีกล้วยร้อยปลีนะครับ ผมกล้วยประดับล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีกล้วยลูกใหญ่ๆกลมๆกล้วยขี้ช้างนะครับ แล้ว ก็จะมี กล้วยคาเวนดิชนะครับ เพราะว่า ลูกใหญ่ครับ คนมองมาคือสนใจครับลูกเพราะเครือน้องใหญ่จริงๆ นี่นะครับ ก็ประมาณ เกือบ10กว่าต้นนะครับ ก็ น่าจะพอดี พื้นที่ที่เราเตรียมไว้ที่จะไปขุดปลูกนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวรอชิมนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ่ายอัปเดตให้ชมนะครับ แต่นะครับเดี๋ยวผมจะต้องรีบกลับแล้วนะครับ ให้ดูอันนี้คือประมาณ7 โมงเช้านะครับ ทุ่งนาข้าวนะฮะ7 โมงเช้านะฮะ นะครับเพื่อนๆ อากาศดีมากครับดีมากๆดีสุดๆเลยครับ โอเคครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่นะครับกลับแล้วครับผม